คัดการจ่ายลูก ก็คัดการจ่ายลูกหมายถึงว่าดูลูกมันเตะ ดูลูกมันเตะ นะ ก็อย่างที่ผมบอกแม่ไก่ตัวหนึ่งผมใช้ระยะเวลาสองปีอะ ก็ของพี่หนึ่งสามสี่สิบแม่ห้าสิบแม่คัดแล้วก็เหลือสิบกว่าแม่ ท่านต้องเพาะพันตัวผมเพาะพันตัวเลย แต่มันไม่ถึงพันตัวหรอกเมื่อก่อนนี้หาแม่ไก่มาก็ผมรวมแม่ไก่มาประมาณสักสองร้อยกว่าแม่ คัดแล้วเหลือประมาณยี่สิบกว่าแม่ ต้นเราของผมเลยเนี่ยคือไก่เนี่ย ประมาณสองสามร้อยแม่ที่ผม รวบรวมทั่วประเทศเนี่ยตัวละห้าพันสามพันตัวละหมื่น ซื้อแพงสุดตัวละแสน ซื้อแพงสุดตัวละแสน แม่ไก่ ใช้แล้วเวลาคัดอีกสองปี นะ เหลือแม่ที่จ่ายลูกแล้วเราพอใจเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าแม่ที่เป็นต้นสายเนี่ยไอ้ข้างหลังอะ ไอ้ข้างหลัง สองร้อยแม่ผสมสองข้อผสมแม่ละสี่คอกแม่ละสี่พ่อเมื่อก่อนผมมีลูกสาวเก้าเอ้ยผมมีไอ้ผมมีไอ้เก้าล้าน มีลูกแม่พ่อไก่ชุดแรกมีอะไรนะ มี มีไอ้สาสี่หมื่นมีไอ้เก้าล้าน มีไอ้เทาสามแสน มีไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดงอะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วมีไอ้ทับทิม นะ ผสมแล้วก็เริ่มคัดแม่ สมมุติ คอกแรกไอ้แม่นี้จ่ายลูกไม่เก่งแม่ไก่มันเยอะผมก็คัดออกเลย ผมไม่เอาไว้ ตัวไหนเก่งก็ผสมพ่อต่อ นึกออกปะ ต้องมานั่งคัด ทีละแม่ แต่มันไม่ใช่ว่ามันก็ผสมทีนึงผมก็ทำล็อกผสม ชุดแรกผมทำล็อกผสมน่าจะประมาณแปดสิบล็อก ชุดแรกอะนะทำล็อกผสมน่าจะแปดสิบล็อกพวกไอ้สาไล่เซียนพวกไอ้นี่นี่มันเป็นผลผลิตแล้ว เป็นเป็นชุดหลังแล้วเป็นชุดลูกแล้วเป็นชุดลูกไอ้เก้าล้านแล้ว มีไอ้มังกรมังกรทองเนี่ยชุดแรก แดงเบเล่ไม่แดงเบเล่ซื้อมาทีหลังเดียโก้นี่เป็นลูกไก่แล้วเดียโก้เป็นลูกผลผลิตแล้ว แม่ฝากผสมลูกออกมาสี่เจ้าสตางค์อะ โทมัสดำนี่โทมัสดำนี่คือผมซื้อจากพี่ พี่มาศพี่มาศลุงเพชรมาตัวเมียสีดำลูกไอ้โทมัส โทกิม้าเหล็ก เนี่ยคืออย่างที่ผมบอกอะ่ะ ผมต้องมานั่งคัดแม่ไก่ตัวหนึ่งเนี่ย ฝ่ายจะรู้ว่ามันจ่ายลูกเก่งไม่เก่งเนี่ย สองปี ต่ำๆปีหนึ่งต้องเตะลูกมันดู คัดแม่ไก่ดูจากอะไรดูจากการจ่ายลูก ดูว่ามันจ่ายลูกเก่งหรือเปล่า ก็ผมถึงบอกแม่ตัวหนึ่งใช้ระยะเวลาสองปีอะ กว่าจะมาเป็นต้นเหล่าถามว่ามันก็ยังไม่ได้ดีที่สุดเข้าใจป่ะแต่มันมันอยู่ในเกณฑ์ที่เราพอใจแล้ว อยู่ในเราพอใจก็คือแข้งดีใจดี แต่ มันพอใจผมเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยมัน ผมพอใจแล้วแต่ว่าคนอื่น พอเอาออกไปตี มาตรฐานสากลของผมยังไม่ผ่าน ก็คือพอใจที่ผมแต่คนอื่นเขาว่าไม่เก่งเพราะตอนนั้นน่ะสมัยนิยมคือ เป็นไก่ เป็นไก่ต้องเป็นม้าล่อต้องเป็นวิ่งแต่ไก่ผมมันเป็นไก่ยืนยืนหน้าหงอน ได้แนวทางการคัดไก่มาจากไหน ผมได้แนวทางการคัดไก่มาจากไหนคือ ผมไม่รู้ว่าได้แนวทางมาคัดไก่มาจากไหนนะแต่สมัยก่อนเนี่ย ตอนผมเด็กๆเนี่ยเขาบอกว่าหาแม่ไก่ต้องหาที่ใจดีก่อน คนแก่ๆเนี่ย เขาบอกต้องหาแม่ไก่ที่ใจดีก่อน ใจดีแข้งดีก่อนแล้วมันจะพัฒนาง่าย ผมก็จำไม่ได้ว่าผมเอามาจากไหนนะ เพราะว่าแม่ไก่พอจ่ายลูกไม่เก่งเนี่ยเราจะเอาไว้ทำไมอ่ะอยู่ก็เปลืองข้าว ถูกไหมล่ะ อยู่ก็เปลืองข้าว ก็พอคัดแม่ไก่ชุดแรกที่ว่ามันเป็นต้นเราบางตัวก็จ่ายลูกตีแสนตีล้านเลย แต่บางตัว บางตัวมันก็มันก็ได้แค่แข้งดีอะแต่มันช้า